สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ผมจะมาเล่นโหมดอ่า Skypia Adventure กันนะครับ ก็โหมดนี้นะอ่าผมจำไม่ได้แล้วน่าจะเข้าได้ตอนเลเวลห้าสิบมั้งสี่สิบหรือห้าสิบประมาณนี้แหละครับอ่าซึ่งโหมดนี้เนี่ยเวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยอ่าตัวเกมจะให้เราเลือกตัวละคร ห้า ตัวนะครับ เข้ามาเล่นในโหมดนี้นะ แล้วก็ก่อนเข้ามาเนี่ยนะครับ เราต้องใส่ก่อนที่จะเลือกตัวละครให้เรียบร้อยเนี่ย เราต้องใส่ของให้กับตัวละครนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอดของออกไป แล้วเราเลือกตัวละครนั้นเข้ามาเล่นในโหมดนี้ จากนั้นเราค่อยไปใส่ของใส่ตัวละครเนี่ย มันจะไม่ได้แล้วนะครับ คือเหมือนกับมันเอา snapshot ของตัวละครนะ ตอนที่เราเลือกครับ เข้ามาเล่น อ่า ดังนั้นพลังอะไรมันจะไม่มีการเพิ่มแล้วในระหว่างเล่นนะครับ ดังนั้น อ่า ใส่ของสลับของเปลี่ยนสมุดอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเล่นในโหมดนี้นะ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับผม โอเค พอเราเข้ามาในโหมดนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอกับตารางแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผม พอดีผมเพิ่งเคลียร์ชั้นนี้ไป เดี๋ยวผมไปชั้นต่อไปให้ดูดีกว่า อ่า สมมตินี่เป็นชั้น ชั้นหนึ่งนะครับ อ่ะ เข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอกับ อ่า ศัตรู ศัตรูสี่ตัวนะครับ มันจะแบ่งเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ เลเวลสี่น่าจะโหดสุดมั้งคิดว่านะ แต่แล้วแต่แหละ มัน มันแล้วแต่ตัวละครที่มันเป็นศัตรูเราด้วยนะครับ พอเราฆ่า อ่า ศัตรูทั้งสี่ตัวเสร็จเนี่ย ตัวบอสตรงกลางจะเกิดขึ้นมานะครับ อ่า และในระหว่างที่เราฆ่าศัตรูสี่ตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้ของ drop นู่นนี่นั่นนะครับ ที่ได้เยอะสุดก็จะเป็นเงินนะครับ เงินเนี่ยสามารถกอบโกยจาก อ่า โหมดนี้ได้เป็นล้านเป็นล้านล้านเลยนะครับ เยอะอยู่นะครับ อ่า ซึ่งในระหว่างที่เราเล่นโหมดนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูว่าเราจะได้ของอะไรมาบ้างนะครับ อ่า อันแรกสุดซ้ายสุดนะครับ เนี่ย เมื่อเราฆ่าไปครบเท่าไหร่เนี่ย ครบสามสิบตัวปุ๊บเนี่ย อ่า ครบห้าตัว สิบตัว สิบห้าตัวเนี่ย เราจะได้ของมาเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็เป็นของรางวัลเป็นตามนี้นะครับ ต่อมาเป็น Life Potion นะครับ อันนี้เอาไว้ฮิล เอาไว้ฮิล อ่า ตัวละครฝั่งเรานะครับ ซึ่ง อ่า เข้ามาหนึ่งทีเนี่ยสามารถใช้ตัว Life Potion ได้ ห้า ครั้งนะครับ Life Potion เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ในการเพิ่มเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครนะครับ เพิ่มเลือดได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้ได้แค่ ห้า ครั้งนะ ถึงเราจะมี ถึงเราจะมี มีเป็น สิบ อันก็ตาม แต่มันรอบหนึ่งมันใช้ได้แค่ ห้า ครั้งนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้กับตัวละครที่เก่งที่สุดของเรานะครับ ตัวไหนเก่งสุดใช้ตัวนั้นแหละนะครับ ต่อมา Exorcist Potion นะครับ ก็อ่าอันนี้เป็นเป็นเหมือนยาพิษนะครับ คือถ้าเราสู้กับศัตรูตัวไหนแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย เราสามารถใช้ยาพิษเนี่ยวางยาตัวนั้นได้เลย ก็คือเหมือนเราฆ่ามันทันที ได้ของ drop ตามปกติเลยนะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับด่านหลังๆอ่ะ คือแบบเหมือนกับตัวเรามันสู้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้าย เอายาพิษไปฆ่ามันนะครับ ซึ่งหนึ่งมันน่าจะใช้ได้ห้ารอบเหมือนกันนะครับ เข้าเข้ามาหนึ่งเข้ามาหนึ่งทีเนี่ย สามารถใช้ตัวยาพิษได้ห้า ห้าครั้งนะครับ อ่า สู้ฮีโร่ สู้ตัวละครไหนไม่ไหว ก็ใช้ยาพิษไปนะครับ เพื่อให้เราได้ไปต่อได้นะครับ โอเค ต่อมาเป็น Summon Merchant นะครับ ก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะ คือเหมือนกับกดปุ๊บ มันก็จะมีร้านค้ามาให้เราซื้ออ่ะ เออ อ่ะ พอกดใหม่ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อืม ซึ่งมันก็มีจำกัดนะ ผมไม่ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาได้กี่ กี่รอบเหมือนกันนะครับ อ่า แต่ปกติผมก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนะ เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรดีมัน เออ ถ้า ถ้าอย่างเงี้ยน่าซื้อหน่อย คือซื้อเก็บไว้เปิด เปิดกาชา อ่า อย่างเงี้ยก็ซื้อซื้อไปนะครับ อ่า หมดแล้ว เออ เนี่ยมันหมดแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะ ชั้นหนึ่งหนึ่งตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ต่อมาจะเป็น Adventure Shop นะครับ อันนี้เวลาเราผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีร้านค้าโผล่ขึ้นมาในแต่ละด่านนะ ซึ่งร้านค้าตรงนั้นน่ะ มันจะ มันก็จะมาโผล่ อ่า เราสามารถมากดดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็มันก็มียิ่งผ่านไปเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งมีเยอะนะครับ ของก็จะมีเต็มไปหมดเลย เนี่ย เดี๋ยวผมไปเล่น เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูว่า ว่ามันจะมีของอะไรโผล่มาให้เราเรื่อยๆบ้างเนี่ย คือดูดิ มาเต็มไปหมดเลย อ่ะ ซื้อๆไป อ่า โอเคครับ อ่า กดไม่ได้ อ่า โอเค แล้วก็แถบด้านล่างนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวละครที่เราเล่นนะครับ เนี่ยผมมีตัวละครที่เลือกเข้ามา ห้า ตัวใช่ไหม อาจจะเห็นได้ว่าตัวชอปเปอร์ของผมเนี่ย ตัวขวาสุดเนี่ย ตายไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าตัวละครไหนตายไปแล้วเนี่ย ก็คือเหมือนออกจาก ออกจากโหมดนี้ไปเลย เข้ามาเล่นอีกไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือใช้ชอปเปอร์ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็โหมดนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเรา ถ้าเราจะไปเริ่มสู้กับ เอ็น พี ซี ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เรากดจิ้มไป อ่ะ การต่อสู้ในโหมดนี้จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ไม่ได้เล่นเป็นทีมนะ ตอนแรกผมเข้ามาก็คิดว่ามันเล่นเป็นทีม ไม่ใช่นะครับ มันเป็นโหมด หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ดังนั้น อ่า เวลาเลือกตัวละครมาเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวละครที่ หนึ่งหนึ่ง เก่งนะครับ ยิ่งมี skill ฟื้นเลือดตัวเองได้ยิ่งดีนะครับ ใส่พวกอะไรอะ สมุดดูดเลือดหรือมี skill ดูดเลือดมาแล้วก็มี damage ในตัวด้วยเนี่ย อ่า ตัวละครพวกนี้จะได้เปรียบมากนะครับ เช่นตัวอะไรบ้าง เช่น อ่า ซาโบเวอร์ชัน อ่า ซาโบร่างลูซี่นะครับ ที่มันจะมีดูดเลือดในตัวด้วย อ่า ยิ่งใส่ ยิ่งใส่สมุดดูดเลือดมาเนี่ย เล่นโหมดนี้สบายมากนะครับ เพราะว่าเลือดเราไม่ลดเลย ตีไปเรื่อยๆ จนแบบ จนมอนมันเก่งกว่าเรามากๆอ่ะ เราถึงจะแบบไม่ไหวนะครับ อ่า แต่ถ้ากลับกันเนี่ย เราเอาตัวที่แบบไม่มีตัวดูด ไม่มีดูดเลือดมาเงี้ย ถึงเราจะเจอศัตรูที่อ่อนกว่าเราอ่ะ แต่เลือดเรามันก็ลดลงเรื่อยๆไง เพราะว่าเรา เพราะว่าเราฟื้นเลือดเองไม่ได้นะครับ อืม ดังนั้นตัวที่ผมแนะนำว่าจะเป็นตัว ตัวที่มี damage ในตัว แล้วก็มีการ heal ในตัวด้วยนะครับ คูมะ อ่า คูมะก็ใช้ได้นะครับ คูมะเป็นแท้งก็จริง แต่ว่า damage มีไหม damage ก็มี เพราะว่ามันมี อ่า skill ที่เคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ damage มันก็ มันก็รัวอยู่ แล้วก็มี skill heal ตัวเองด้วย ถูกไหม มี อ่า skill dispel ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างเหมาะอยู่นะครับ เมาโก้ก็เหมาะนะครับ หรือตัว damage อะไรก็ตามที่ใส่ อ่า ใส่พวกฮาคิ skill หรือใส่สมุดที่มันมี skill ดูดเลือดมา ผมว่าได้หมดเลย เหมาะหมดเลยนะครับ พวกนี้จะเหมาะกับโหมดนี้มาก อ่า แต่ถ้าเป็นตัว heal ล้วนๆ อย่างชอปเปอร์อย่างเงี้ย คือ damage มัน damage มันน้อยมากนะครับ มันเน้น heal อย่างเดียวเลย แบบนี้ไม่เหมาะนะครับ คือมัน heal ได้แต่มันเอา damage ไปสู้เขาไม่ได้นะครับ โอเคครับ ประ- ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆให้ดูนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ชั้น อ่ะ ยี่สิบแปด นะครับ อ่า เดี๋ยวผม ผมเล่นไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับ นี่ผมก็ ผมจะพยายามใช้ตัวที่มัน heal ได้ไปก่อนนะครับ อย่างเมาโก้เงี้ย มันมี skill heal ไปด้วยนะ ผมก็จะใช้เมาโก้ไปยาวๆ เพราะว่าเลือดผมก็จะไม่ลดเลย อ่า เมื่อกี้ผมจัดการชอปเปอร์ไปแล้วใช่ไหม ผมก็จะได้ของนู่นนี่นั่น drop มาเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย อย่างมีหีบสมบัติที่ต้องใช้กุญแจเปิดนะครับ เดี๋ยวเรา เราก็ต้องไปหากุญแจจาก อ่า มอนตัวอื่น อ่า นี่สู้กับโซโล อ่า สู้กับบาร์กี้ อ่า สู้ไปหมด สู้กับเรลี่ อื้อหือ สู้กับเรลี่ เมาโก้เกือบตาย อ่า เห็นไหมครับ พอสู้ศัตรูครบสี่ตัวเงี้ย มันก็จะมีบอสโผล่มาตรงกลางนะครับ เป็นวีวีเนาะ ไหวไหม จะ จะตายไหมเนี่ย ไม่น่าตายนะ อ่า โอเค พอสู้บอสเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีประตูโผล่มาตรงกลางเพื่อให้เราไปชั้นถัดไปได้นะครับ โอเค แต่ก่อนไปชั้นถัดไปนะครับ นะจะเห็นว่ามันมีของอะไรเต็มไปหมด อ่ะ เก็บกุญแจก่อน มีกุญแจใช่ไหม เก็บกุญแจมาเปิดกล่องนะครับ อ่า เปิดกล่องได้ละ อ่า ได้ของปุ๊บ กล่องก็จะหายไป แล้วก็มีเป่ายิงฉุบนี่ อ่า มีเป่ายิงฉุบ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ตังค์หรือว่าได้เพชรนะครับ ผมเลือกเป็นตังค์แล้วกัน แล้วก็ ลืมไปว่าเราจะออกอะไรนะครับ ค้อนกรรไกรกระดาษ อันนี้ผมได้ ผมออกกระดาษผมชนะใช่ไหม ผมก็จะ ได้ตังค์เยอะหน่อย แต่ถ้าแพ้เนี่ย มันก็จะคืนตังค์เรามานะ คือเราไม่ได้เสียตังค์นะครับ ดังนั้นเนี่ยกดไปเลยนะครับ จะเอาเพชรหรือเอาตังค์กดไปเลย ถ้าเราแพ้เราก็เราเท่าทุนนะครับ เราไม่ได้เสียนะ อ่า แล้วก็เนี่ยได้กล่องได้หีบสมบัติละ นี่ฆ่าไปครบ ยี่สิบ ตัว แล้วก็นี่ เอ็น พี ซี ตัว เบนเบคแมนนะครับ อ่า ลองกดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะถามคำถาม เป็นความ เอ่อ เป็นถามคำถามใน ในความรู้ของโลกวันพีซนั่นแหละ อันนี้มันก็ถามว่า สัตว์เลี้ยงของเจ้าหญิงชิราโฮชิเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ก็คือปลาฉลามนะ โอเค เนี่ยพอเราตอบถูกเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับ โอเค ทีนี้เราจะเห็นร้านค้าด้วยไหม เห็นมีช็อป ช็อปอยู่สองอันใช่ไหม เรากดขึ้นมาเนี่ย เนี่ยมันก็มีให้เรา เลือกซื้อดูว่าอยาก อยากซื้ออะไรก็กดกดไป เนี่ยคือไอ้โหมดนี้เนี่ย เป็นตัวแบบถลุง ถลุงเพชรเราได้แบบ สุดๆเลยอะ ดูดิมันแบบ มันให้เรากดซื้อแบบ <laughs> เยอะมากเลยดูดิ คือมีเพชรเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ พอมาเล่นโหมดนี้เนี่ยนะครับ กดไป มีเพชรเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ เล่นโหมดนี้นี่คือหมด โอ้ หมดเพชรเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ อ่า พอเราซื้อจนเราพอใจแล้วเนี่ย เรา เราก็กดไปชั้นต่อไปนะครับ อ่า โอเค เรามาชั้น ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ อ่า เราก็สู้ต่อ สู้ซบ อ่า สู้ซบ อ่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องสู้เลเวล หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงไปนะครับ เราสามารถสู้เลเวล สี่ ก่อนได้ อ่า สู้เลเวล สี่ ก่อนก็ได้นะครับ อ่า อย่างนี้ อ่า สู้เลเวล สอง อือหือ อ่า อย่างเงี้ยตัว ตัว ไอตัวซาโทริเนี่ย มันฮิลหนักมากเลย คือผมเอามันไม่ตายนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูไปเรื่อยๆ เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า เลือดมันกลับมาเต็มเรื่อยๆเลย คือสู้ไปสู้ไปเนี่ย เลือดมันก็เต็มนะครับ เช่นเดียวกับ เช่นเดียวกับตัวมาโก้ของผม คือสู้ไปเลือด เลือดผมก็เต็ม เลือดมันก็เต็ม มันก็เลยแบบ เนี่ย คือมันไม่จบอย่างเงี้ย นี่คือมันสู้แล้วมันไม่จบอะ ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็อาจจะต้องใช้ตัวยาพิษนะครับ เพื่อ เพื่อจะ เพื่อกำจัดมัน ไม่งั้นเราผ่านไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้นะ อ๋อ หรือไม่เราไปใช้ตัวอื่นก็ได้ เห็นนะ ใช้ตัวอื่นได้ไหม มีฮอก แชงคูดเนี่ย เอาไปตาย น่าจะตายนะเนี่ย ดูดิ เลเวลน้อยกว่า ไม่เป็นไร เอา เล่นไป อ้าว อะไรวะเนี่ย งงแฮะ ใช้ยาพิษได้ไหม เนี่ยถ้าเจอแบบนี้ครับ มันเหมือนกับเราเอามันไม่ตายครับ เราใช้ยาพิษไปเลยนะ เราก็เลือกมาที่ยาพิษนะครับ เราก็เลือกตัวที่เราจะใช้ กด confirm ปุ๊บ อ่ะ ก็เหมือนกับเราฆ่ามันทันทีนะครับ ได้ของรางวัลปกติ โอเค นี้มาเจอบอสชอปเปอร์ละ อ่ะ ก็สู้ไปนะครับ อ่า ตอบคำถามหน่อย เบโปะ เบโปะนี่อยู่กลุ่มโจรสลัดอะไร ไม่รู้ <laughs> เบโปะคือตัวไหนเหรอ ไม่รู้อันนี้ อ้าว ถูกเฉย ผมแดงเหรอ ตัวไหนวะเนี่ย โอ้โห ดูมัน มันมาให้ซื้ออีกแล้วเนี่ย ดูดิ บ้าบอที่สุด เพชรมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ โหมดนี้ ไป กดไปเรื่อยๆ สู้ไปนะครับ อ่า สู้ไป สี่ สาม อันนี้ผมไล่จากสี่มาหนึ่งนะครับ อ่า สู้ไปเลย อ่า คือถ้าชั้นแรก ถ้า ถ้าทุก ถ้าผู้ชมมาทันชั้นแรกๆเนี่ย มันจะกด skip แบบนี้ไม่ได้นะครับ คือมันต้อง คือมันต้องรอมันสู้เสร็จนะ แต่พอมาชั้นหลังๆเนี่ย มันสามารถกด skip แบบนี้ได้ ก็เลยเห็นว่าผมเล่นได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ชั้นแรกๆทำแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค มาอีกแล้ว มาให้ซื้ออีกแล้ว เนี่ย เพชรแป๊บเดียวค่ะ หายไปเป็นหมื่นอะ เพชรอะ ตอบคำถามหน่อยอะ ผลปีศาจกับดัก ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้ ไม่รู้ตัวไหน อ่า ไอ ไอตัวนี้ก็ตอบคำถามกันเนี่ย ไอตัวขาวเนี่ย อะไรเนี่ย มีผู้เล่นที่เข้าร่วม อารีนาระหว่างเซิร์ฟเวอร์ได้กี่คน top ร้อยเหรอ top ร้อยมั้ง อ้าว top สองห้าหก เมื่อกี้ตอบผิดนะครับ โอ เอ อาร์ เอส คืออะไรอ่ะ How many years ago ตัวอะไรอ่ะ ออสเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มั่วไปแล้วกัน <laughs> ผิดหมดทุกข้อ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ยาก ยากจังเลยอ่ะ นี่มันความรู้รอบตัวใช่ไหมเนี่ย มัน มันเหมือนเป็นความรู้รอบตัวเลย มัน มันดูไม่เหมือนความรู้วันพีซเลยอะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ มั่วไปแล้วกันนะครับ นี่ผิดทุกข้อเลยเหรอเนี่ย <laughs> ตอบผิดทุกข้อ ตอบผิดทุกข้อน่าจะไม่ได้รางวัลนะครับ นะ มีอะไรให้ซื้ออีกบ้าง ไม่มีละ น่าจะหมดละ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ชอปเปอร์ใช่ไหม อ่า เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเมาโก้เนี่ยผมกลับมาเลือดเต็มอีกแล้ว อันนี้คือข้อดีของการที่เรา เล่นตัวที่ heal ด้วย แล้วก็มี damage ด้วยนะครับ คือเนี่ย เล่นยังไงเลือดก็ยังไม่ลดนะครับ ถึงจะเจอศัตรูที่เลเวลมากกว่าแล้วก็ตามเราก็ยังไม่เลือดยังไม่ลดนะครับ เนี่ยเราจะไปต่อได้เรื่อยๆเลย อ่า เจอหนวดดำ ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่เมาโก้ ยังสู้ไหวอยู่ อ่า ยังไหวอยู่นะครับ เอ้ย แต่เริ่มเลือด เริ่มเลือดลดแล้วว่ะ อ่า โอเค เริ่ม เริ่มฟื้นเลือดกลับมานะครับ สู้ๆลูก อ่า เลือดกลับมาเต็มอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ อันนี้คือข้อดีนะ อ่า เอากุญแจมาเปิดกล่อง แฮนค็อกเหรอ มันผมจำได้ว่ามันโหดว่ะ แฮนค็อกเนี่ย จะตายไหมเนี่ย เมาโก้ <laughs> เอา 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 จะไหวป่าวะเนี่ย เอาแชงค์ไปสู้ก่อนได้ไหม ตายเรียบร้อย <laughs> แชงค์ตาย อาฟูจิโทระต่ออ่ะ โอเค ได้อยู่ แชงคูตายเรียบร้อย <laughs> อ่า ถ้าเราเจอตัวที่เป็นกะโหลกแบบนี้นะครับ กดขึ้นมา เออ นะ ถ้า ปกติผมตอบข้อแรกไปมันก็จะได้ของรางวัล แต่ถ้าตอบข้อสองล่ะ จะได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนี่หว่า อ่า เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่ะ คือกด กดเลือกข้อไหนก็ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย Oddbird was โอ้ อะไรอ่ะ คำ มีคำศัพท์อะไรที่อยู่ในหมวกของคาคุ โห จะไปรู้ได้ไงอ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะอันเนี้ย อ้าว เมื่อกี้คืออะไรวะ กาเล่เหรอ มันมีคำอันนั้นด้วยเหรอ เออ อันนี้ อันนี้เมื่อกี้มั่วถูก Impel Down Level หนึ่ง เป็นที่รู้จักกันในชื่อ คืออะไรอะ Impel Down Level หนึ่ง อ๋อ น่าจะหมายถึงในเนื้อเรื่องนะครับ ไอตัว Impel Down ชั้นหนึ่ง ในเนื้อเรื่องอ่ะ ที่ลูฟี่มันบุกเข้าไปอ่ะ มัน มันชื่อว่าอะไร โอ้ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะอันเนี้ย อันนี้ไม่รู้เลย Crimson Hell เหรอ อือหือ อันนี้เขาถามว่า อ่า ฟิวชั่นตัว craft ที่ไหน ก็ต้องเป็น ที่ไหนอะ Fogging House เหรอ อ่า Fogging House โอเค มีร้านค้ามาอีกแล้วนะครับ ซื้อไป เพชรหมดเกลี้ยง อืม โอเคครับ ไปชั้นต่อไปนะครับ อ่า นี่ทั้งหมดเนี่ย ทั้ง อันนี้มันสรุปให้เราดูว่าทั้งหมดเนี่ยเราได้มาเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เนี่ยได้ตังค์มาสองล้านละ อ่า ไปชั้นต่อไปนะครับ เนี่ยเปลี่ยนเป็นเมาโก้ก่อน เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวเล่นได้นะครับ ก็ปกติถ้าไม่มีอะไรผมก็จะใช้เมาโก้เนี่ยแหละนะครับ เพราะมันฮิลได้ด้วย มี damage ด้วยนะครับ อ่า เลือดยังไม่ลดเห็นไหม อ้าว <laughs> ตายเลย อะไรเนี่ย เอ้า ตายเลยเหรอ ทำไมทำอย่างนี้ฮะ สู้กราฟไม่ได้ว่ะทุกคน โคตรฮา ตายเฉยเลย <laughs> เนี่ย เนี่ย เล่นๆไปก็จะเป็นเงี้ยครับ แบบ อ้าว ตายเฉยเลยแล้ว ตัวฮิวก็หมดละ <coughs> อันนี้ก็ถามว่า อ่า เลเวลมากสุดของตัวละคร ห้า ดาวเนี่ย เลเวลเท่าไหร่ ก็คือเลเวลร้อยนะ อ่า Superior Magic Combo ดีกับตัวละครตัวไหน น่าจะซาโบนะ How many types of daily instance are there? How many types of daily instance are there? อุ๊ย อะไรอ่ะ ยากไปปะเนี่ย อันนี้ไม่รู้เลยอะครับ กิลเหรอ ก็ ก็คือพวกลงรายวันเนี่ยเหรอ มีกี่ประเภทเนี่ยเหรอ โอ้โห ก็คือมีกิล โอ้ นับไม่ถูกอ่ะ อืม อันนี้มั่วไปแล้วกันนะ ไม่รู้เลย โอ้ ห้าเลยเหรอ เยอะนะเนี่ย ขายอะไรอีก ดูมันขายอีกแล้ว หมดตูด อ่า มีเนี่ย ถ้าเราเจอไอตัวนกเนี่ยนะครับ ก็กดมา แล้วก็ เขาถามว่าขอยืมเงินได้ไหม เราก็ให้ไปพันหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะคืนเรามาเองเนี่ย อ่า ก็คือเราได้กำไรนั่นแหละนะครับ ก็ให้ให้มันไปนะ มันขอมาก็ให้มันไปนะครับ โอเค ไปต่อ เนี่ยนะ ถ้าเราเป็นตัว damage เนี่ย เลือดเราจะลดเรื่อยๆนะ คือมันฟื้นเลือดไม่ได้ นอกจากเราจะใส่แบบพวกฮาคิ skill ดูดเลือดมาอย่างเงี้ย มันถึงจะเพิ่มเลือดได้ อ่าอย่างเงี้ย อิโชจะตายแล้วนะครับ ก็น่าจะเล่นได้อีกไม่นานละนะครับ บอสอุซบ เรียบร้อย อิโชไปแล้ว ผมก็เหลือแค่มีฮอกตัวเดียวนะครับ อ่า ซื้อของ มีอะไรซื้อบ้าง อืม โอเค อ่า ไปชั้นถัดไปนะครับ สามสิบสี่ เอ้า ตายเลยเหรอ เอ้า ยังไม่ได้ใช้ Life Potion เลยอ่ะ อ๋อย ไอ้ผมพลาดเองนะเมื่อกี้ ไม่ ไม่คิดว่าจะสู้ชอปเปอร์ไม่ไหว <laughs> มันน่าจะเลเวลเยอะแล้วครับ เมื่อกี้ผมเลย ผมเลยสู้ไม่ได้นะ โอ้ โอเค โอ้ เสียดาย คืนนี้เราใช้ เราใช้ อ่า potion ฟื้นเลือดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราตายหมดแล้วนะครับ มันไม่มีตัวชุบด้วยนะ ไม่มีไอเทมชุบนะครับ มันไม่มีไอเทมชุบ คือตายแล้วตายเลย อ่า ทีนี้ พอตัวเราตายหมดเนี่ย เรายังเล่นต่อได้อีกนิดหนึ่งนะครับ โดยการใช้ตัวยาพิษนะครับ อ่า เนี่ย สมมติผมใช้ตัวยาพิษไปใส่บาร์กี้ อ่า เราก็ยังได้ของอยู่นะครับ เนี่ย เป็นแรง เรียกว่าเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเรานะครับ อ่า วีวี เนี่ยผมเหลือยาพิษอีกสองขวดนะครับ ก็ใช้ไปให้หมด เอาให้คุ้มที่สุดนะครับ เอามา ไป ตายไปซะ อ่า เปิดกล่อง อันสุดท้ายยังจะมาขายอยู่ นี่ โอเค ก็หมดแล้ว ยาพิษ ยาพิษผมหมดแล้ว นะครับ แต่ถ้าจะซื้อก็ได้นะ แต่ก็ เออ ไม่ ผม ผมไม่เคยกดซื้อนะ ก็ช่างมันเถอะนะครับ หรือซื้อ อ่ะ เดี๋ยวลองซื้อให้ดูแล้วกันรอบหนึ่งนะครับ ซื้อยาพิษฆ่าโซโล <laughs> ซื้อยาพิษฆ่าโซโล อ้าว อ๋อ ยาพิษมันใช้ได้มากสุด ห้าครั้งนะครับ ก็คือผมใช้ไปหมดแล้ว ผม ผมใช้ไปครบห้ารอบแล้ว คือซื้อมาก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เอาเสียเพชรฟรีกู <laughs> โอเค งั้นน่าจะหมดละ อ่ะ หมดละ ของพวกนี้ก็ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อนะครับ แต่ว่าผม ผมคงไม่ได้ซื้อพวกนี้ เดี๋ยวพวกตังพวก อี เอ็กซ์ พี เดี๋ยวค่อยมาสะสมเอาในแต่ละวันละกัน โอเค งั้นไม่ ไม่ซื้อละ ไม่ซื้อละ โอเค หมดละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โหมด โหมด อ่า Skypia Adventure นะครับ ก็เป็นโหมดที่ให้ตังมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ผมมาได้ถึงชั้น สามสิบสี่ นะ อันนี้ก็เป็น เป็น ranking ว่าใคร ใครมาได้ถึงชั้นไหนนะครับ พี่เคมี่ไปชั้น โห พี่ พี่เคมี่เลเวล หนึ่งร้อยสอง แล้วเนี่ย ไปไกลเกิน พี่เคมี่เลยไปถึงชั้น สี่สิบสอง แล้ว <laughs> โคตรโหด อ่า โอเคครับผม สำหรับการรีวิวโหมด อ่า Skypia Adventure นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามออกคลิปดีๆมาให้ดูกันทุกวันเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมขอบคุณที่รับชมกันครับ ผมสวัสดีครับ